เอส ยู วี เนี่ยเอาจริงมันอยู่ในใจผมมาตลอด เพราะว่ารถคันแรกในชีวิตผมนะย้อนไป ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยรถคันแรกที่ผมเป็นเจ้าของมันเนี่ยก็คือ เอส ยู วี ทีนี้พอเวลาผ่านผมอาจจะไม่ได้ขับเองสักเท่าไหร่ละผมมีคนรถผมก็ต้องใช้รถตู้ใช่ไหมนี่ไอ้ความใหญ่โตของความรู้สึกที่พึงจะเห็น เอส ยู วี ใหญ่ขึ้นเนี่ยผมก็นึกถึง เอส ยู วี หรือแม้แต่ พี พี วี ก็คือพื้นฐานที่มาจาก Pick Up เนี่ยเอาเป็นว่า Great Wall Motor ตอบโจทย์เรื่องนี้ณเวลานี้ก็คือหลังจากเปิดตัว Haval เอช ซิก ใช่ไหมในตลาดบ้านเราและประสบความสำเร็จในระดับดีประมาณนึงเนี่ยเขาก็หาช่องทางตลาดเพิ่มเขาก็ไปมองว่ามันมี Premium SUV เป็นอีกหนึ่ง segment นะราคาเกิน สอง ล้านนิดๆนะแล้วก็ทำให้ผมได้รู้จักกับ แท้งห้าร้อย แท้งจะมีแท้งห้าร้อยและแท้งสามร้อยแต่เราเองเนี่ยยนโฉมแท้งห้าร้อยครั้งแรกในงาน Motor Expo เมื่อปลายปีและ Motor Show เมื่อต้นปีนะครับณขณะนี้จึงถึงเวลาเริ่มจำหน่ายแล้วครับสำหรับแท้งห้าร้อยและวันนี้ครับเราจับเอาแท้งห้าร้อยมาอยู่ที่นี่กับคุณผู้ชมแล้วถ้าจะเล่าเรื่องราวของแท้งห้าร้อยมันก็จะเฉยๆธรรมดาทั่วไปฮะฉะนั้นวันนี้ฮะเราหาเรื่องหน่อยหาเรื่องเอาแท้งห้าร้อยไปเทียบกับเจ้าตลาดกันเลย
จริงๆ แล้วนะคะ รถยนต์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายคันที่น่าสนใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Ford Everest Isuzu Mu X หรือ Nissan Terra นะคะเอาจริงๆนะคะถ้าดูจากความนิยมในบ้านเราเนี่ยก็ต้องยกให้ Toyota Fortuner คันนี้ละค่ะ วันนี้นะคะมาปางรับปากกับพี่หนุ่ยค่ะว่าเราสองคนเนี่ยจะมาเทียบรถแต่ละคันค่ะว่าจุดดีจุดเด่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ พี่หนุ่ยคะสองคันนี้เนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าตาเนื้อเลยตอนเนี้ย
อืม
คันไหนใหญ่กว่ากันคะ
ก็ถ้ามองด้วยตาแบบไม่ได้อวยยศอะไรกันก็ต้องบอกแท้งห้าร้อยใหญ่กว่าครับ
ไม่ใช่เพราะว่าแค่จอดข้างหน้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพราะว่าดูกระจังหน้าสิว่ามันใหญ่อลังการขนาดไหนแล้วก็ดูโอ่อ่าดูดูใหญ่กว่าทุกมิติเลยอ่ะ
จริงค่ะ จริงๆ แล้วคันนี้เนี่ยก็ใหญ่กว่าฐานล้อเนี่ยใหญ่กว่า
อืม
Fortuner ถึง หนึ่งร้อยมิลลิเมตรทั้งคันเนี่ยยาวถึง
อืม
สองร้อย ร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตรความกว้างเนี่ยกว้างกว่า
ว้าว
แปดสิบ มิลลิเมตรและความสูงเนี่ยสูงกว่า
สุดยอด
เจ็ดสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว <laughs>
ถ้ามะปรางจะเอาคณิตศาสตร์มายืนยันงี้พี่ก็ต้องยอมอะแต่จริงๆแล้วทั้งสองคันนี้นะครับ character ต่างกันชัดเจนนะครับ ถ้าในมองในมุมความหล่อ อันนี้อาจจะเรียกว่าหล่อแบบภูมิฐานบึกบึนนะ แน่นอนแหละในความเป็นกระจังหน้าที่ใหญ่นะครับ ล้อก็ขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ออกแบบมาด้วยโครเมียม ฉะนั้นจะเป็นมาตรฐานสไตล์การออกแบบแบบยุโรป ส่วน Fortuner ก็ต้องยอมรับในความหล่อสปอร์ตปราดเปรียว
เป็น feel feel แบบชายไทย
อ่า แบบนั้นก็ได้
อันนี้เป็นหนุ่มยุโรป
แบบนั้นก็ดีเออ
<laughs> จะบอกว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยนะคะ พี่หนุ่ยหล่อค่ะ เป็นแบบ Intelligent แอล อี ดี Headlamp ค่ะ ด้วยระบบ Daytime Running Light ค่ะ จะบอกว่าด้านหลังนะคะ หนูมองมาเนี่ย เอาจริงนะ มีความเท่ มีความหล่อ มีความลุย รู้ไหมคะว่ากล่องข้างหลังคือกล่องอะไร มันไว้สำหรับเก็บยางอะไหล่ค่ะ และซ่อนด้วยกล้องด้วยค่ะพี่หนุ่ย
อ๋อ สุดยอดไปเลย
อยากให้พี่หนุ่ยทายว่า พี่หนุ่ยคิดว่ากล้องคันนี้เนี่ยมีกี่จุด
เซ็นเซอร์ใช่ไหม
ใช่ เป็นเซ็นเซอร์
ไม่ได้ทำข้อมูลมาซะด้วยหกหกเอ้ย น้อยไปแปดไม่ไม่ไม่สิบสิบสิบเต็มที่
สิบ นี่คือ max แล้ว
อ่า
ไม่จริงค่ะ เขาให้มาถึง สิบสอง จุดรอบคันนะคะ
ว้าว อีกหนึ่งจุดสำคัญที่ไม่มีใครเคยมี อ่ามะปราง
ยังไงคะ
ดูตรงนี้
อ่ะ
นี่คือด้านข้างรถแต่พอเปิดรถแว
อือฮึ เฮ้ยเฮ้ย
บนี่บันไดไฟฟ้า นี่คือสิ่งที่ติดตั้งมาเลยจากโรงงานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการติดตั้งเพิ่มเติมแบบ accessory เนี่ยเขามีจำหน่ายกันอยู่
อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
fix ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้า
อ่า
นี่พอเราปิดปุ๊บปั๊บกลับเข้าไป
มันก็เก็บ เฮ้ย มันทำให้รถดูดีขึ้นมากเลยนะคะ
ดูดีขึ้นมาก คือแท้งห้าร้อยเนี่ยเขาให้สเปคนี้มาแต่แรกแล้ว
คือ
อ่ะเปิดไว้หน่อย
อ่า ไม่ดื้อด้วยอ่า
ถูกต้องนะ แล้วก็พอปิดปุ๊บก็ปิดเข้าไป
แล้วก็ปิด
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเวลาที่คุณเดินขึ้นใช่ไหมบางทีรถอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แค่เราคนเดียว
อืม
ผู้สูงอายุในบ้านเด็กอย่างเงี้ยใช่ไหมสามารถจะใช้บันไดไฟฟ้าได้
ผู้หญิงอย่างหนูด้วย <laughs> บางทีใส่ส้นสูงส้นสูงไง
อ่า ใช่เลย
ก็ต้องแบบมีตัว support ขานิดนึง อันนี้ก็ถือว่าเจ๋ง
ใช่แต่ทีนี้ บางคนอาจจะมองว่าถ้าเกิดไปขับลุยล่ะ ไปลุยฝุ่นลุยทางไม่ปกติ
อืม
ตรงนี้สามารถตั้งปิดได้นะครับ
ก็คือมันจะไม่เกะกะแน่นอน
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย
หนูพาดูท้ายรถดีกว่า
ได้งั้นเราไป
ที่เมื่อกี้หนูโม้ไว้ จริงๆไม่ได้โม้นะ
ได้เลย
มันคือเรื่องจริง นี่ค่ะพี่หนุ่ยไม่ใช่ว่าเป็น
อืม
accessory ที่ให้มาเปล่าๆนะคะ นี่คือกล่องเก็บยางอะไหล่ค่ะ
อืม อ่า ก็ได้ว่าปิดคลุมไว้อย่างสวยงาม
ใช่สวยงามทำให้เป็น mood and tone เดียวกับรถเลย
เป็นแนวลุยๆแบบลุยป่าซาฟารีได้เลยแบบนี้
ลุยได้เลยค่ะ
ฮะ
มองลงมาตรงนี้ นี่มีกล้องด้วยหนึ่งจุด
อืม นี่เยี่ยม
จริงๆแล้วมีรอบคันนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ หนึ่งจุดสำคัญก็ตรงนี้ด้วย
นี่แล้วก็ถ่ายทอดภาพไปที่บริเวณห้องขับขี่นะเราเห็นชัดเจนบนจอเลย
หน้าจอได้เลย อีกที่หนึ่งที่อยากให้ดูนะคะ ที่ประตูแบบ
อ่า
soft close ค่ะ
อ่าเป็นยังไงฮะ
คือจริงๆเราเป็นผู้หญิงสาวเนาะ เราก็เอ๊ะ เราจะขนของขึ้นลงปิดเปิดยังไงสะดวกไหม
เอออ่า
สะดวกค่ะ แค่ปล่อยไว้ อ่ะดูดเอง
อ่าแน่ ดูดฮะ อีกทีหนึ่ง
<laughs> อีกทีหนึ่ง
ปกติเราเปิดแบบนี้
สมมติว่าปล่อยแล้วก็โอ๊ย
เราแค่วางปุ๊บ
ถือของ ดูดเลย
ดูละเรียบร้อย ก็อย่างที่บอกว่า เอส ยู วี กับ พี พี วี มันมีความคล้ายคลึงในมุมของอรรถประโยชน์ ความจุดประสงค์การใช้สอยเนี่ยผมว่าคนที่อยู่ในการมองหารถเนี่ยก็มักจะเปรียบเทียบอยู่แล้ว พี พี วี เนี่ยมีพื้นฐานจากกระบะ เพราะว่ามันย่อมาจาก Pick up Passenger Vehicle นะส่วน เอส ยู วี ก็คือ Sport Utility Vehicle ใช่ไหมในมุมมองหนึ่งผมว่าอดไม่ได้หรอกที่จะต้องจับ สอง พิกัดนี้มาเทียบกัน แต่ว่าก็พูดตรงๆว่าวิธีการเทียบในวันนี้จะไม่ใช่การชนสเปค เพราะว่ารถออกคนละปีกัน Fortuner เนี่ยนะซึ่งเป็นรถเจ้าตลาดนะผมใช้คำนี้ Toyota มีความกว้างขวางพอที่จะทำให้ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน แล้วก็ขายดีเสมอใช่ไหมในมุมที่เขาผลิตรถเนี่ยเขาผลิต Fortuner โฉมเนี้ยมาสักพักแล้ว แต่ว่าต้องเอาเจ้าตลาดมาเทียบ เพราะว่าถ้ามีผู้ท้าชิงใหม่เป็น Premium SUV ประกาศตนชัดเจนว่าฉันคือ เอส ยู วี ที่ใหญ่โตขึ้น ก็ต้องเอา Fortuner หรือความเป็นเจ้าตลาดนี้มาเปรียบเทียบกับเขาครับ
แล้วอย่างนี้พี่หนุ่ยว่าตัวแทงห้าร้อยกับ Fortuner นี่เขาตลาดเดียวกันไหมคะ
พี่มั่นใจว่าคนที่จะซื้อแท้งห้าร้อยคือคนที่ผ่าน Fortuner มาก่อน
อ่า
คือมีประสบการณ์ในการใช้รถในลักษณะ พี พี วี
และชอบแนวนี้
ถูกต้อง
และอยากอัปเกรด
นี่ Premium SUV รออยู่
อ่ะก็จริงนะคะ
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้ารถ Fortuner จี อาร์ Sport เนาะเนี่ยคือจริงๆถ้ามองจากตรงนี้มันก็ยังดูสปอร์ตอยู่นะพี่
อืมใช่
ดูปราดเปรียว คือไม่ได้ดูแบบโอเคแบบเล่นใหญ่เล่นโต แต่ว่ามันดูเท่
อ่า พี่ชอบความเป็นตัวถัง ที เอ็น จี เอ เขาไง คือตั้งแต่ Toyota อัปเกรดมาในเซตล่าสุดปัจจุบันเนี้ยเราจะเจอความเพรียวที่หน้าตาหล่อไปด้วยกันกับทุกๆรุ่นเลยนะ
อ่า ค่ะ อืม อ่ะฮะ
มันจะออกมาในทรงประมาณนี้ยิ่งติดโลโก้ จี อาร์เข้าไป
อันนี้หนูชอบมาก
เออ
คืออะไรที่ติดโลโก้ จี อาร์ เนี่ย เหมือนมนต์ขลังอ่ะ มันเท่อะมันรู้สึกเท่ขึ้นมาเลย
เออ โอ้โห มันดูรถซิ่งขึ้น
มันดูซิ่งเลยแล้ว
โลโก้อันเดียวนี่ซิ่งขึ้นเลยเหรอฮะ
ซิ่งขึ้นเลยไม่ว่าจะติดตรงไหนมันแบบรู้สึกแบบภูมิใจ
นี่เขาสายนักซิ่งฮะเขาเป็นนักแข่งรถอยู่
<laughs> นี่ค่ะจริงๆไฟเขาก็ไฟเขาก็ดูสปอร์ตนะคะ ด้วยไฟที่มีขนาดไม่ได้ใหญ่แล้วก็ดูแบบปราดเปรียว
อืม ใช่
เขาเนี่ยก็เป็นไฟระบบ แอล อี ดี เหมือนกันมี Daytime Running Light พร้อม
อ่า ความน่ารักของ Great Wall Motor คือเขาเห็นเราอยาก test เราอะ request ว่าจะเอารุ่นท็อปก็คือตัว Ultra Ultra นี่มันจะ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็คือตัวบนสุดใช่ไหม เขาก็ส่งสีขาวเบาะดำมาก่อน ทีนี้พอเขาอยากให้เราเห็นน่ะคือความ elegant ความใหญ่โตของมัน การท้าชิงการออกแบบในสไตล์ยุโรปเนี่ยเขาก็เลยส่งสีบรอนซ์เงินมาด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นเบาะสี base เราก็เลยเห็น สอง มิติมุมมองอ่า test ประสิทธิภาพเนี่ยมันเหมือนกันแน่เพราะมันเป็นรถสเปคเดียวกัน แต่ว่าเราได้นั่งอยู่ใน สอง มุมมองนี้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการตอบโจทย์ Premium SUV ตลาด segment ใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเรา
โหพี่หนุ่ยคะ
เป็นไงฮะ
ตั้งแต่ขึ้นมานั่งบนรถคือรู้สึกว่ารถมันใหญ่แล้วก็มีความแบบหรูหราโอ่อ่ามากกว่ารถในคลาสเดียวกันด้วยนะคะ
แน่นอนเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของแท้งเนี่ยถูกวางระดับไว้เทียบเท่ารถยุโรปคือหล่อแล้วก็ยังมีความภูมิฐานบึกบึนในเวลาเดียวกัน
แล้วถ้าคนขับเป็นผู้ชายคนขับจะหล่อขึ้นกว่าเดิมป่ะคะ
โอ้โห รู้สึกอยู่เหมือนกันเนี่ย เข้ามาหน้าปุ๊บไม่ส่องกระจก เฮ้ยทำไมหน้าตาดีขึ้น อ้าวคุณเห็นอะไรเป็นจุดเด่นบ้างในห้องโดยสารนี้
ที่ขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกเลยคือมองเกียร์ก่อน
อ่า
คือเกียร์มันแบบทรงแบบเฮ้ยมันเหมือนจอยสติ๊กอะค่ะมันเหมือนที่ขับเครื่องบินอะ
อ่าใช่ใช่ คือตัวรถเนี่ยเขาก็มีวิธีการออกแบบให้มันดูแล้วมัน elegant น่ะให้มันมีความหรูขึ้นมานะ สังเกตดูเอาตัวโซนหน้าก่อนนะ คุณอาจจะมองเกียร์เป็นจุดเด่นนะ แต่ผมเนี่ยมองตรงนี้
นาฬิกาเหรอคะ
พี่เห็นชัดเจนว่านาฬิกาอนาล็อกเนี่ยมาสร้างสมดุล เพราะว่าโลกมันกำลังจะไปดิจิตอลทั้งหมด ถ้าทุกอย่างจะเป็นจอหมดแบบนี้ เขาไม่เบรกอารมณ์ด้วยการใส่อนาล็อกไว้เลย
เดี๋ยวมันเลี่ยนไปเนาะ
เลี่ยนไปฝั่งของจอแน่นอน สิบสี่จุดหก นิ้ววัดมุมทะแยงเนี่ยมันก็ใส่ระบบปฏิบัติการไว้ใช่ไหมในเชิง system มันมันก็ใช้งานผ่านสัมผัส แต่มันมีปุ่มจริงให้เราได้ใช้งานจริงด้วย เพราะว่า
ความง่ายอยู่เนาะ
ใช่
คนจะได้ไม่แบบงงมากว่าเอ้ยหน้าจอเดี๋ยวฉันแบบอะไรอะไรอย่างงี้
จุดนี้มันสะท้อนความปลอดภัยด้วยมะปราง เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าจะอยู่ในจอทั้งหมดเนี่ยบางทีความรู้สึกคนขับไม่ safe เพราะว่าคลำปุ่มไม่ได้ แต่เนี้ยเราคลำได้ไงในขณะที่เราขับอยู่เราจะรู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้แน่ๆแล้วก็กด
นี่พี่หนุ่ยถ้าพี่หนุ่ยมองข้างหน้าคือเขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นแบบคอนโซลที่มีที่มีไฟ
อืม
ambient light และเป็นรูปดาวด้วยอ่ะพี่หนุ่ยเห็นรูปดาวไหมมันจะเป็นดาวแบบ
อ่า อ่าใช่ใช่ โอ้
เล็กๆอยู่แต่ถ้ามืดขึ้นมานะมันจะสวยแล้วก็ดูหรูหรามากๆเลยแล้วพี่หนุ่ยรู้ไหมคะว่าพวงมาลัยเขาเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นแบบดีไซน์อะไร
เดี๋ยวนะ ต้องมืดก่อนต้องมืดก่อน ทรงกลมแบบนี้
ใช่ใช่
อ่ะ ถ้าวัดแบบนี้คริสตัลอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
หนูต้องเฉลยเดี๋ยวนี้พี่ไม่รู้แล้วแล้วเนี่ย
เอาเหรอ เอาใหม่ห้าสี่สามสองทรงกลมงี้เหรออืมเอาดอกบัวเอา
นี่ความหรูหราอย่างนี้เขาต้องให้เหมือนแบบคริสตัลค่ะ แล้วคือพวงมาลัยที่พี่จับมันเป็นแบบไฟฟ้านะ
อ๋อนี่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 
ไฟฟ้าปรับได้เลยปุ่มมันปุ่มตรงนี้
อ่าเบามาก นี่ก็คือปรับได้สี่ทิศทางนะฮะ
นี่
ดึงขึ้นลงนะบนล่างนะครับ นี่สี่ทิศประมาณนี้ นี่ เบาะบ้างดีกว่า เบาะเนี่ย feel ตอนนี้มันก็คือเบาะหนังดีๆ อันหนึ่งนะ
ก็นิ่มนะ
โดยสเปคนี่คือเบาะ Nappa หนัง Nappa เนี่ยมันก็เป็นหนังที่ได้รับการยอมรับสูง แล้วก็จะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับ หน้าปัดสำหรับคนขับขี่ก็เป็นจอดิจิตอลทั้งหมดนะ จริงๆ ไม่ใช่แค่ตัว control อย่างเดียว แต่ว่าฝั่งของนี้ก็จะ สิบสองจุดสาม นิ้วนะ วัดมุมทะแยงเป็นจอแนว wide screen แล้วก็มีเซ็นเซอร์ใช่ไหมเราจะเห็นวัตถุที่กำลังขับขี่ในท้องถนนร่วมกันกับเรา ฝั่งของลำโพงนี่สังเกตแบรนด์ Infinity
จริงนี่
อันนี้แบรนด์ดีมากนะ
อยากลองมากเลย
อ่าในในเชิงของเสียงเนี่ยสุนทรียะต้องมาใช่ไหม
เห็นเขาบอกว่าให้มา สิบสอง จุดนะคะ
อ่าด้านบนนี่ก็มีแผงช่วยเหลือนะ กด เอส โอ เอส ได้นะ ขอความช่วยเหลือได้นะ อันนี้ก็จะลิงก์ไปที่ call center ใช่ไหมครับ แล้วก็แสดงสถานะใช่ไหมว่า Airbag ทำงานไหมนู่นนี่นั่น กลับมาที่จอ Infotainment บ้าง อันนี้ สิบสี่จุดหกนิ้วนะครับ
ใหญ่มากเต็มจอ
ใช่ เนี่ยเราเราก็อ่าเดี๋ยวสัมผัสความติดนิ้วกันก่อนนะ นี่ก็เอาถ้าหน้าแรกจริงไม่เยอะนะ ซ้ายกับขวาเท่านั้นเองใช่ไหมมันจะมีต้อนรับเรานิดหน่อย แล้วก็สัญญาณ สี่จี ก็คือซิมนี้ไม่ต้องไปเสียเปิดเบอร์เองนะ เขามีเบอร์ฝังมาแล้ว
<chuckles>
แล้วเราก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าบริการด้วยอันนี้เขาลิงก์กันมาเรียบร้อย
โอเค
ฟังก์ชันทั้งหมดนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อโหมดการขับขี่ทั้งเขาเรียกว่า on road กับ off road นะก็เสริมความสะดวกสบายเต็มที่นะ เหมือนเนี่ย feel พวกเราตอนนี้ โอ้ สบายไหม
ตอนนี้คือเราเนี่ยเปลี่ยนมานั่งเป็นข้างหลังบ้าง มาเป็นผู้เป็น
ใช่
passenger บ้างเนาะ
ใช่เลย
ลองดูซิว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนขับรถมันจะ feel เป็นยังไง แต่จะบอกว่ามันแบบเฮ้ยกว้างกว่าข้างหน้าอีกอะ
สุด ใช่ ถูกต้อง
ข้างหลังสบายมากนะคะ ที่อยู่ข้างบนนี่คือหลังคาแบบ panoramic sunroof
ใช่เลย
คือจริงๆมันจะทำให้รถดูโปร่งดูกว้างกว่าเดิมอีก
สว่างขึ้นนะ
และนี่ค่ะพี่หนุ่ยมองไปข้างหน้า เป็นแอร์แบบมี control panel
ว้าว
คือไม่ใช่แค่ว่าให้ความเย็นอย่างเดียวเราปรับได้ด้วย เราอยากได้ยังไง ปรับได้
ชอบว่ามีองศาให้เห็นชัดเจนนะ
ว่าเอาเท่าไหร่ เอาเป่าหน้า เป่าหลัง เป่าเท้า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองลงถนนจริง
โอเคค่ะ
วันนี้มะปรางมาทั้งที ดีกรีเป็นนักแข่งก็ต้องลงถนนให้คุณผู้ชมเห็นให้คุณเดี๋ยวพี่ขับด้วย
ให้หนูขับเหรอ ไม่ <chuckles> อ่าโอเค
เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี้ยเราดูเป็นเชิงภายในภายนอกเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปดูเจ้าตลาดหน่อย Fortuner ว่าภายในเขาเป็นยังไง
โอเค ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Fortuner จี อาร์ Sport ค่ะพี่หนุ่ย feel feel เป็นไงคะ
ก็เป็น feel ที่คุ้นเคย คือ Toyota พิมพ์นิยมอ่ะบอกเลย
<laughs> เหมือนกลับบ้านไหมคะ
เหมือนกับบ้าน เพราะว่าเราต่างเคยผ่าน
<laughs>
Toyota กันมาทั้งสิ้นแหละนะผมว่าคุณผู้ชมด้วยหลายคนเลย
ใช่
ใน feel มันก็คือรถ Toyota ใช่ไหมกลิ่นเกินยังใช่เลยใช่ไหมแล้วก็ในแง่การออกแบบก็อาจจะไม่ได้ elegant ไม่ได้ออกภาพของความหรูหราเหมือนสิ่งที่แท้งเขานำเสนออยู่ตอนนี้
แต่คันนี้จะเป็นแนวสปอร์ตไงคะ คือคันนี้จะเป็นแบบเบาะดำตัดด้วยด้ายแดง
feel ด้ายแดงนี่มันก็จะเหมือน จี อาร์ ใช่ไหม
ใช่ เพราะ จี อาร์ นี่เขามีแฟนคลับเยอะอยู่นะคะ นี่ดูเกียร์ก็มีแบบอ่ะคาร์บอนคาร์บอนอะไรๆต่างๆ
feel นี้ใช่เลยนี่ feel Toyota หน้าจอนี่ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนนะ อยากให้เขาเปลี่ยนเหมือนกัน
<laughs>
คือจริงๆระบบปฏิบัติการเนี่ยตอนนี้ในโลกนี้มันพยายาม shift มาที่จอหมดแล้ว แต่ว่าฝั่ง Toyota เนี่ยเขาก็พยายามทำอยู่ แต่นี้สิ่งที่เขาทำมันยังมีความเป็นปุ่มเยอะ แต่จริงๆดีนะอ่าในมุมนึงเราก็ต้องชมว่า Toyota เขาเป็นบริษัททำรถมาอย่างยาวนานทีนี้พอเขาใส่จอเข้าไปเขาก็ไม่ได้สุดโต่งระดับที่จะเอาทุกปุ่มไปเป็นภาพ เขายังมีปุ่มจริงอยู่ทางด้านข้างใช่ไหมหรือแม้กระทั่ง Air Digital Air Digital นี่ก็คือปุ่มจริงนะ ซึ่งมันคลำได้ไง มันคลำได้ มันหมุนได้อะไรเงี้ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ตอบโจทย์คนขับรถที่อาจจะใช้คำว่ายังต้องการความปลอดภัยแต่ว่าเอาจริงเล็กไม่ใหญ่ เมื่อกี้มาจากแทงห้าร้อยปุ๊บ
มันไม่มีหลังคา panoramic หรือเปล่าแหม
เออใช่ มันตันมันตัน
<laughs>
แต่เก้าอี้ก็เนี่ยขนาดตัวรู้เลยเนี่ย การกางแขนกางปีกออกไปเนี่ยมันไม่เหมือนที่นั่งอยู่ในแทงห้าร้อยเมื่อสักครู่นี้
เนี่ยพี่หนุ่ยพอมีใหม่แล้วก็นะ
เฮ้ยคนเราลองขับดีกว่า
โอเค
เอาไหม
อยากขับ
ส่วนด้านการขับขี่แท้งห้าร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในความรู้สึกแรกจากการขับขี่ตอนนี้ก็ต้องมอบคำว่านุ่มนวลให้ เพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดเทอร์โบเนี่ยเอาดีโดยธรรมชาติของเบนซินมันเงียบอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็การเก็บ ขอบรอยต่อถนนนะถือว่าทำได้ดีนะครับ เราอยู่บนถนนเส้นตัดใหม่ก็จริงนะครับ แต่ว่าถนนเมืองไทยเราก็มันยังพอมีขรุขระอยู่บ้างในบางจุด ผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างนุ่มนวลกว่ารถทั่วๆไป แต่ว่าโดยภาพรวมความเป็นเบนซินไฮบริดเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์นี้ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งก็มีกำลังส่งอยู่ สองร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ทำหน้าที่เสริมแรงเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็ หนึ่งร้อยหก แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดนะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร แล้วก็ทำงานผ่านการขับเคลื่อนด้วยเกียร์ เก้า สปีดด้วยกันครับ มาดูเรื่องโหมดการขับขี่บ้างนะครับ นี่ผมจะให้ดูวิธีการควบคุมนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราหมุนนะครับ jog ด้านข้างนี้เราก็จะเจอหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่โหมดปกตินะครับ การขับขี่โดยทั่วไปนะบนพื้นถนนนะพื้นเรียบนะพื้นลาดยางต่างๆ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้ก็แน่นอนยังคงต้องเป็นพื้นเรียบพื้นลาดยางพื้นซีเมนต์นะครับ แต่ว่าความเร็วมันจะมีอัตราเร่งที่สนุกขึ้น โหมดประหยัดนะครับ อันนี้ก็เพื่อจะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้น โหมดพื้นหิมะจะมีหวังไหมเมืองไทย แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอถนนลื่นนะครับ คุณก็ใช้โหมดหิมะได้นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันนะฮะการปัดต่างๆ โหมดพื้นโคลนนะครับ อันนี้สนุกเลยออฟโรดเลยนะ สไตล์ที่คุณวิ่งเข้าไปในพื้นที่ทุรกันดารต่างๆนะครับ ไปสนุกกับสภาพถนนที่อาจจะเรียกว่า all terrain นะครับ ให้มันหน่อย โหมดพื้นทราย อ่า อันนี้แน่นอนไม่ต้องถึงกับทะเลทรายก็ได้ บ้านเราอาจจะไม่เจอกันบ่อยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเจอดินร่วนนะครับ ตัวนี้จะตอบสนองการขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับ ในพื้นที่ดินร่วนต่างๆ โหมด โฟร์ เอช นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ไปในพื้นที่ทุรกันดารนะครับ ภูเขาป่าฝนนะครับ โคลนนะครับ ตื้นต่างๆนะครับ สนุกสนาน แต่ว่ามันยังมีอีกโหมดหนึ่ง โหมด โฟร์ แอล ก็คือโหมด โฟร์ Low อันนี้ก็คือทำให้ความเร็วต่ำเพื่อเข้าไปในที่ทุรกันดารได้อย่างเต็มที่ที่สุดเลยทีเดียวนะครับ และถ้าเกิดว่ากดลงไปใน jog wheel นี้นะครับ ก็จะเจอโหมดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ถือว่าทำงานได้ทุกสภาพเลย เพราะว่าจะเป็น normal จะเป็น sport จะเป็น eco จะเป็น snow จะเป็น mud คือโคลนหรือ sand นะครับ อันนี้มันจะทำการเลือกความเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันขณะให้ได้นะครับ เพื่อให้เกาะติดกับถนนลักษณะต่างๆ เอาจริงๆผมสำรวจสดๆในจอนะฮะ ยังมีโหมดเชี่ยวชาญด้วยโหมดนึงฮะ โหมดนี้น่าสนใจมาก ก็คือเมื่อเข้าโหมดเชี่ยวชาญแล้วนะครับ จะมีการกำหนดเองนะ อีกหลากหลายค่าเลยนะครับ กำหนดเรื่องของการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือว่าโหมดการขับขี่นะจะนุ่มนวลสบายหรือแรงสุดขั้วนะครับ โหมดช่วยผ่อนแรงพวงมาลัยนี่บางคน ไม่ชอบเบาไง อยากสปอร์ตหน่อยนะ มันก็จะขืนๆนิดหนึ่งนะครับ หรือโหมดสบายนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอื่นๆได้อีกนะครับ โอ้ น่าสนใจมาก เป็นการ custom แบบนี้นะครับ ก็ใช้คำว่าโหมดเชี่ยวชาญ นี่ นอกจากนี้ยังมีมุมมองผู้พิชิตนะฮะ นี่เห็นรอบคันนะครับ ด้วยเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องนะครับที่ทำงานอยู่โดยรอบ แล้วก็ที่สำคัญโหมดลุยน้ำฮะ อันนี้ผมว่าเหมาะกับสภาพถนนกรุงเทพมากเลย ก็คือเมื่อเปิดการทำงานแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์รอบคันมี สิบสอง ตัวใช่ไหมจะช่วยกันตรวจความลึกของน้ำได้ ฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการแสดงระดับน้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาอ้างอิงไว้ สอง ระยะ ก็คือ หกสิบ เซนนะครับกับ เก้าสิบ เซนนะเกือบเมตรนะฮะ ก็คือจะเห็นระยะได้ ตอนนี้เราไม่มีน้ำให้ลุยนะฮะ อากาศดี แต่ว่าในมุมมองหนึ่งถ้าเกิดว่าน้ำท่วมขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณจะเห็นเลยว่าน้ำที่กำลังปะทะเข้ามาที่ตัวถังรถเนี่ยนะฮะ มันมีระดับอยู่ขนาดไหน เราจะได้ประเมินสถานการณ์กันถูก แต่ว่าเอาจริงๆ เกือบเมตรนี่ถือว่าลุยได้ค่อนข้างดุดันพอสมควรเลยครับ ไหนๆเขามีโหมดออฟโรดแล้วนะครับ ฉะนั้นต้องลุยให้ได้มากยิ่งกว่าเก่าฮะ คุณผู้ชมดูสิฮะ หน้าจอกราฟิกนี้กำลังอธิบายเราว่ามันมีระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็คือปกติเนี่ยรถทั่วๆไปเราจะเจอสเปคว่ามีล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า แต่ว่าไม่ล็อกหน้าหรือล็อกหลังใช่ไหมก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าในแท้งห้าร้อย Great Wall Motor จัดไปคู่เลย ล็อกทั้งคู่ อันนี้เขาเรียกว่า Electric Differential Lock นะครับ ก็คือเพื่อจะล็อกเฟืองท้ายทั้งคู่เวลาที่ออฟโรดจัดๆเลยเนี่ย ปกติล้อมันจะหมุนไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้ล็อกให้มันหมุนเท่ากัน มันจะได้ตะลุยได้ออฟโรดหนักยิ่งกว่าเดิม โอ้โห สองหน้าจอ Infotainment ในไซส์ สิบสี่จุดหก ใหญ่บึ้มเป็นแท็บเล็ตแบบนี้นะครับ เราคงไม่ได้ประสงค์จะใช้เฉพาะฟังก์ชันตัวรถนะครับ เอาเรื่องมัลติมีเดียมาดีกว่า การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ แน่นอน iPhone ก็มี Apple CarPlay รองรับนะครับ Android Phone ทุกยี่ห้อก็จะมี Android Auto รองรับนะครับ การเชื่อมต่อไม่ได้ยากเลย คุณผู้ชมดูเปิดมาฟับ ก็คือต่อบลูทูธนะครับ ระหว่างมือถือเรากับตัวรถนะครับ พอเจอแท้งห้าร้อย sync กันปั๊บ มันก็ถามเลย เอาไหม Apple CarPlay คุณจะ sync หน้าจอที่มันเป็นไปได้ต่อการแสดงผลบนรถ คือแอปทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวที่จะมาอยู่บนหน้าจอรถได้ เพราะว่ามันอาจไม่ปลอดภัย แต่ว่าเขาส่งเสริมการทำอะไรได้บ้าง นี่คุณจะฟังเพลงนะครับ มันก็มี YouTube Music ใช่ไหมหรือว่า Spotify นะครับ หรือว่า Tidal นี่อันนี้คือที่ผมลงอยู่ ไลน์ นะครับ อ่านข้อความให้ฟังนะครับ WhatsApp อ่านเหมือนกัน Waze สภาพจราจรนะครับ เสียงจากลำโพง Infinity ก็ดังกังวานนะ test เลยดีกว่า นี่ ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูเลย เรามีความประทับใจมาก แล้วก็อยากจะ test ด้วยความเรียกว่าบึ้มบ้ามระดับนี้ฮะอ้าวไปฟังกันหน่อย
It's the thought of P M when your heart's just like a
อลังการ กังวาน
beating louder with nowhere to go.
เสียงมีมิติ เสียงมีมิติ
Remember me.
อืม
I have to say goodbye.
เพลงนี้ test นานมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์อยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็จะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องเสียงหายห่วงนะครับ เราสามารถจะเลื่อนเพื่อให้มันจัดเซต นะฮะฟังเพลงนะครับคำแนะนำใน Navigator นะครับ นัดหมายนี่เห็นไหมเรามีนัดหมายต่อ หรือแม้แต่แผนที่อันนี้ก็ยังดูได้ ปกติถ้ารถให้จอมาเล็กกว่านี้ สัดส่วนในการแบ่ง CarPlay ตรงนี้จะอึดอัด เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าแผนที่เล็กไป แต่ว่า Great Wall Motor จัดจอไซส์ยักษ์เลย สิบสี่จุดหก โอ้โห อย่างกับแท็บเล็ตมาให้เรา
ตอนนี้นะคะปางก็อยู่บนเจ้าแทงห้าร้อยแล้วค่ะ โอ้ feel ดีมากๆเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าการขับขี่คันนี้ก็ประทับใจหลายอย่างมากๆค่ะ แต่ว่าที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมการช่วยเข้าโค้งอัจฉริยะ
ยังมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทางตรงและทางแยก มีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนครับ
ก็เท่าที่ขับ Fortuner คันนี้ดูนะคะ เอ๊ะ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ เอาจริงก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแรงบิดมหาศาลขนาดนี้เนี่ยก็เอารถตัวถังแบบขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้สบายๆเลย ปังว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะ ถ้าจะให้พูดถึงช่วงล่างใช่ไหม ช่วงล่างมันก็มีความแบบ มันไม่ได้นิ่มขนาดที่เป็นรถเก๋งขนาดนั้น แต่ว่า มันยังมีความดีดๆเป็นสไตล์รถ พี พี วี อยู่ คือมันจะเป็นรถที่เหมาะกับสายลุยอะไรพวกนี้แบบขึ้นเขาลงเขา หรือว่าเหมาะกับไปทางที่มันไม่เรียบ ตอนนี้เราขับทางเรียบอยู่ มันก็จะยังไม่ค่อยแบบรู้สึกอะไรมาก คือรู้แค่ว่าเฮ้ยมันดีดๆดีดๆนะ แต่เอาจริงมันไม่ได้แข็งนะ มันก็ขับสบายอยู่ สิ่งที่ดีอีกอย่างของแทงห้าร้อยที่มะปางชอบก็คือเรื่องจากภาพใต้ท้องรถที่รถจะนำเอาภาพกล้องมาประมวลออกมาเป็นเสมือนภาพใต้ท้องรถเลยทำให้เรารู้ได้ว่าเราอยู่ตรงไหนของพื้นถนนแล้วพื้นผิวเป็นอย่างไรเราไปได้หรือเปล่าเพื่อที่จะได้ประเมินสถานการณ์ให้เราได้ใช้โหมดการขับขี่ได้อย่างเหมาะสมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วก็รถเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากเลยนะคะเราแค่ประคองพวงมาลัยไว้รถก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายแล้ว หลังจากที่เราไปขับรถกันมาทั้งวันนะคะ โอ้โห สนุกสนานมากมาย ต้องบอกว่าเจ้าแทงห้าร้อยคันนี้นะคะ ให้เรามาครบจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งาน ระบบขับเคลื่อน ระบบความปลอดภัยนะคะ รวมถึงนี่บันไดข้างแบบไฟฟ้า เบาะแถวสามเนี่ยก็พับแบบไฟฟ้าเช่นกันนะคะ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ ประตูฝาหลังเนี่ยก็เป็นแบบ soft close ด้วย รวมถึงที่เราเล่ากันมาตั้งแต่แรกบอกเลยว่าเจ้าแทงห้าร้อยให้มาเยอะมากจริงๆค่ะ มาในส่วนของ Fortuner ก็ต้องบอกว่าเอาจริง Fortuner เนี่ยก็โดนใจสายสปอร์ต ใครที่ชอบเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็ถูกใจแน่นอน แต่ถ้าใครชอบความหรูหรา หรือว่าการขับที่ไร้เสียงรบกวนก็ต้องเป็นแทงห้าร้อยคันนี้ค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะสัมผัส อยากจะลองนั่งลองขับเนี่ยก็ไปได้ที่โชว์รูม Great Wall Motor ทุกสาขานะคะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าพี่หนุ่ยเขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง อ้าวพี่หนุ่ยคะ พี่หนุ่ย พี่หนุ่ย
จะไม่หายไปได้ยังไงล่ะครับมะปราง test รถมันเหลือเกินนะครับ มันมากยาวนานเลย เอาเป็นว่าผมขอมาสรุปความรู้สึกตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเล่ากันตรงๆว่าสิ่งที่ผมได้รับจากประสบการณ์ Great Wall Motor Tank ห้าร้อย นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้อยู่ใน ยนตกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าสิ่งที่เขาให้เป็น Infotainment เนี่ยมันครบจบจอใหญ่ใช่ไหม สิบสี่จุดหก นิ้ว แล้วก็ติดนิ้วด้วยนะ เอาจริงๆ ปาดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นหมด แล้วก็ Apple CarPlay Android Auto แบบไม่ต้องใช้สายเนี่ยมันซิงค์ทันทีเนี่ยผมว่านี่คือความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในประสบการณ์ที่ได้รับผมเองเป็นคนไม่แต่งรถนะครับ ฉะนั้นผมต้องการรถที่ครบจบจริงๆ ด้วยฟังก์ชันที่มันเพียงพอ และแน่นอนความพอดีตรงนี้นะครับ ให้ถึงระดับว่ามีบันไดไฟฟ้านะซึ่งเปิดล็อกปุ๊บก็ยื่นออกมา ปิดประตูปุ๊บก็หดกลับเข้าไปนะครับ ก็เป็นมุมมองที่ผมคิดว่า รถสมราคาสมความหรูหรานะให้ความ elegant นะสมชื่อ รถที่อาจจะใช้คำว่าเทียบเคียงนะครับความรู้สึกที่ได้จากรถยนต์สไตล์ยุโรป ผมคิดว่าด้วยราคานะเขาตั้งไว้ สอง เกณฑ์นะครับ Great Wall Motor Tank ห้าร้อย Pro นะกับรุ่น Ultra โอ้โห ตั้งเป็นมือถือเลยนะ รุ่น Pro Start เนี่ย สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ถือว่าเป็น สอง ล้านนิดๆนะในขณะที่รุ่น Ultra ก็ไม่ได้แรงหลุดเกินไปนะครับ สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะความต่างก็คือต่างในเรื่องของ Assistant ระบบช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ออปชันบางประการนะครับ ฉะนั้นแล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินใจเลยว่าเป็นอย่างไร แต่ว่าความเป็นรถในรถเดียวกัน คอนเทนต์นี้นะครับ ถ่ายทำในสถานที่สวยงามนะครับ เราต้องขอบคุณสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ Rolling Hill แล้วก็ขอบคุณ Moonlight Camping จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับแหมได้ อรรถรสมากๆเลยกับการขับขี่ครั้งนี้ครับ ยุคนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องไปรู้สึกความเป็นสัญชาติ ความเป็นว่ามันมาจากไหนนู่นนี่นั่น แต่เราสัมผัสได้จากสิ่งที่เราถูกโอบล้อมนะด้วยห้องโดยสารที่กว้างใหญ่นะครับด้วยออปชันที่ใช่นะครับด้วย ความรู้สึกเร็วแรงดั่งใจใช่ไหมเครื่องยนต์เป็นไฮบริดเทอร์โบใช่ไหมเบนซินด้วยนะและในขณะเดียวกัน ความเป็นไฟฟ้าที่มาเสริมแรงก็เสริมอิสรภาพในการขับขี่ที่เรียกว่าแรงบิดเต็มที่นะครับก็ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ Great Wall Motor Tank ห้าร้อย ครับ